ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมปี 2016 หนูน้อยมูร์ตาซา อาห์มาดี ชาวอัฟกานิสถานกลายเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ตจากภาพที่เจ้าตัวสวมใส่เสื้อที่ดัดแปลงจากถุงพลาสติกสีฟ้าขาว สกรีนชื่อและเบอร์ของลิโอเนล เมสซี่ ซูเปอร์สตาร์นักเตะของบาร์เซโลนา ภาพดังกล่าวถูกแชร์ไปทั่วโลกโซเชียลจนกองหน้าชาวอาร์เจนไตน์ประทับใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทั้งสองคนจะได้พบเจอกันที่ประเทศกาตาร์และกลายเป็นเรื่องราวชวนอบอุ่นหัวใจ หลายคนคงคิดว่าหนูน้อยคนนี้คงจะมีแต่ความสุขหลังได้กระทบไหล่ซูเปอร์สตาร์ระดับพระกาฬ แต่น่าเสียดายที่ชีวิตจริงของมูร์ตาซากับครอบครัวไม่ได้จบลงแบบนั้น เพราะชื่อเสียงที่โด่งดังไปทั่วโลกทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตราย ถูกกลั่นแกล้งจากผู้คนรอบข้าง ลามไปถึงตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อการร้าย จากการเปิดเผยของฮามานูอามาดีพี่ชายของมูร์ตาซาระบุว่าเขามักถูกเพื่อนบ้านแขวะอยู่เสมอว่าชีวิตดีขึ้น เพราะคิดว่าพวกเราได้รับเงินสนับสนุนจากลิโอเนล เมสซี่และมักจะมีคนมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่รอบบ้านของเราตอนดึกๆเสมอ มันเป็นเรื่องที่รบกวนจิตใจพวกเรามากสุดท้ายครอบครัวของมูร์ตาซาตัดสินใจอพยพไปอยู่ที่เมืองเควตตาประเทศปากีสถาน และทำเรื่องเพื่อขอลี้ภัยไปยังประเทศอื่น แต่พวกเขากลับโดนจดหมายขู่ฆ่าจากกลุ่มก่อการร้ายตาลีบัน และคำร้องขอลี้ภัยก็ถูกปัดตก สุดท้ายก็ต้องก้มหน้าก้มตาเก็บข้าวของกลับไปที่เมืองจากูรีบ้านเกิดเช่นเดิม 7 เดือนต่อมาฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ส่งคำเชิญมายังหนูน้อยมูร์ตาซากับคุณพ่อให้บินมาที่กรุงโดฮาเพื่อจูงมือพานักเตะคนดังเข้าสู่สนามในเกมกระชับมิตรและจากการเจอกันในครั้งนี้เขาหวังว่าเมสซี่จะช่วยให้พวกเขาได้มาอยู่ที่สเปนในฐานะผู้ลี้ภัยสงครามแต่สุดท้ายเรื่องดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครอบครัวของพวกเขาก็ยังถูกส่งจดหมายมาคุกคามอีกเรื่อยๆ ลามไปถึงที่โรงเรียนของมูร์ตาซาทำให้หนูน้อยรายนี้ต้องหยุดเรียนกลางคันไม่กล้าออกจากบ้านเพราะกลัวถูกลักพาตัว เรื่องนี้ทำให้เห็นว่าชีวิตของมูร์ตาซาถูกคุกคามอยู่ตลอดเวลาหลังที่ได้เจอฮีโร่อย่างลิโอเนล เมสซี่ สิ่งเดียวที่เยียวยาจิตใจหนูน้อยคนนี้ได้ก็คือออกไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนบ้านด้วยความหวังว่าวันหนึ่งจะเติบโตขึ้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่มีชีวิตดีกว่าและได้เจอกับลิโอเนล เมสซี่ฮีโร่ของตัวเองอีกครั้ง สุดท้ายเมื่อเจ้าหนูในวัย 9 ขวบโดนถามว่าหากย้อนเวลากลับไปได้จะสวมเสื้อถุงพลาสติกใบนั้นอีกหรือเปล่า มูร์ตาซาตอบอย่างมั่นใจว่าเขาก็จะใส่เหมือนเดิมเพราะเขารักชายที่ชื่อลิโอเนล เมสซี่